สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิชาประวัติศาสตร์ บทเรียนออนไลน์ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในครั้งนี้เราขึ้นหน่วยการเรียนที่ 2 กันแล้วนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน โดยมีคุณครูผู้สอนดังนี้ 1. คุณครูวราพร พงแสงสุริยะ 2. คุณครูจิรารัตน์ นาคจัด 3. คุณครูต่อศักดิ์ มงคล เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาตรฐานการเรียนรู้ เข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในด้านความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง ตระหนักถึงความสำคัญ และสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้น ตัวชี้วัด สืบค้นถึงการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตประจำวันของคนในชุมชนของตนจากอดีตถึงปัจจุบัน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน 2. วิเคราะห์วิถีชีวิตของคนในชุมชนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน 3. สนใจศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบัน สาระการเรียนรู้ ชุมชนแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้น ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไป สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ร่วมกันตอบคำถามเกี่ยวกับชุมชนของตนเอง โดยการตอบคำถามดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนทราบหรือไม่ว่าชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ทราบไหมครับ คำตอบนะครับก็คือ ทราบหรือไม่ทราบนั่นเอง ข้อที่ 2 นะครับ นักเรียนอยากทราบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนตนเองหรือไม่ ต้องการทราบไหมครับ อยากทราบใช่ไหมครับ ข้อที่ 3 นักเรียนต้องทำอย่างไรจึงจะทราบประวัติความเป็นมาของชุมชนตนเอง ทำยังไงครับ ปรึกษาใครดี ตัวอย่างคำตอบก็คือสอบถามจากพ่อแม่หรือสอบถามจากผู้รู้หรือผู้สูงอายุในชุมชนของเรานะครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนะครับ เรามาดูความหมายกันนะครับว่า หมายถึงอะไรนะครับ ชุมชนแต่ละแห่งมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศอากาศนะครับ รวมทั้งทางวัฒนธรรมของผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้นทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ นักเรียนสังเกตรูปนะครับ อันนี้คือรูปลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันและวัฒนธรรมนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียน คุณครูจะพามาดูวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เช่นนะครับ ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานในใกล้แม่น้ำลำคลองนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพทำนาทำสวน และทำประมง และใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางนะครับ นักเรียนดูรูปตัวอย่างเลยนะครับ อย่างรูปตัวอย่างก็เป็นการทำนา และมีการใช้พาหนะในการเดินทางใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ เรามาดูชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้เชิงเขา หรือบนที่สูงใกล้แหล่งน้ำนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ ปลูกพืชไม่ชอบน้ำมาก เช่น ปลูกอ้อย มันสำปะหลัง และใช้รถเป็นพาหนะในการเดินทางนะครับ แต่บางชุมชนนะครับ ตั้งอยู่ในเมือง มีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันมากมาย บางคนจึงทำการค้าขาย บางคนรับราชการ บางคนทำงานในโรงงานนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูชุมชนที่ตั้งในบริเวณบนที่สูง อากาศหนาวเย็น ผู้คนต้องสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆ และปกปิดร่างกายมิดชิด เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเอง พืชที่ปลูกมักเป็นพืชที่ชอบอากาศหนาว เช่น สตรอเบอรี่ ลิ้นจี่ มีคนเคยกินสตรอเบอรี่ไหมครับ เขาปลูกกันที่ภาคเหนือนะครับ เห็นไหม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรูปนะครับ ก็จะเป็นรูปที่เด็กๆนะครับ นั่งผิงไฟนะครับ แล้วก็เขาจะต้องใส่เสื้ออะไรครับ เสื้อผ้าที่มันหนาๆใช่ไหม นะครับ ต่อมานะครับ ชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานในบริเวณเชิงเขา เป็นพื้นที่ที่มีอากาศร้อน ผู้คนมักสวมใส่เสื้อผ้าบางๆ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ จากตัวอย่างนะครับ นักเรียนจะเห็นได้เลยว่า ผู้คนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใส่เสื้อบางๆนะครับ ไม่หนามาก คราวนี้นะครับนักเรียนเรามาดูชุมชนที่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับ นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนานะครับ เช่น วันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา ผู้คนส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะไปทำบุญที่วัด ไปฟังเทศน์และเวียนเทียน ส่วนผู้คนที่นับถือศาสนาอื่นๆ เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนา ก็จะไปประกอบทางพิธีทางศาสนสถานของตนเอง เช่น ผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ชาวมุสลิมจะไปมัสยิดทุกวันศุกร์นะครับ
การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ชุมชนของเรา การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน วิธีการสืบค้นข้อมูลง่ายๆ ชุมชนแต่ละแห่งมีประวัติความเป็นมาแตกต่างกัน เราสามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติ ความเป็นมาของชุมชนได้ โดยการสอบถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือผู้รู้ในชุมชนนะครับ ถ้านักเรียนต้องการทราบความเป็นมาของชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ นักเรียนควรสืบค้นจากแหล่งข้อมูลใดครับ สอบถามจากพ่อแม่ครับ สอบถามจากผู้รู้ค่ะ
สำรวจจากสภาพแวดล้อมในชุมชนครับ ศึกษาจากสถานที่สำคัญหรือภาพถ่ายค่ะ
เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ นักเรียนจะสามารถสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนได้ด้วยวิธีการดังนี้ 1. สำรวจชุมชนว่าในชุมชนของนักเรียนประกอบสิ่งก่อสร้าง บ้าน โรงเรียน วัด มัสยิด ตลาด สะพาน ถนน นา ไร่สวน และธรรมชาติ มีแม่น้ำ มีป่า มีชุมชน อยู่บริเวณใดบ้างนะครับ นักเรียนอาจทำเป็นแผนผังง่ายๆ แสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆไว้ได้นะครับ การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือ สอบถามผู้รู้ในชุมชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คุณครู หรือญาติผู้ใหญ่ ว่าในชุมชนของเรานะครับ มีอาชีพใดบ้าง มีวัฒนธรรมประเพณีสำคัญอย่างไร การสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนนะครับ วิธีที่ 3 คือ ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชน เช่น วัด อนุสาวรีย์ ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชนนะครับ นักเรียนครับ คราวนี้นะครับ เรามาร่วมกันสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะครับ ดังนี้ ชุมชนแต่ละแห่งนะครับ มีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ รวมทั้งลักษณะทางวัฒนธรรมของผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชน ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ มาถึงแบบฝึกกันแล้วนะครับ ทีนี้คุณครูนะครับ จะให้นักเรียนทำการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนของตัวเองนะครับ โดยที่นะครับให้นักเรียนนะครับสำรวจและสืบค้นประวัติความเป็นมาของชุมชนของตนเอง จากบุคคล คนเก่าแก่ของชุมชน ปู่ย่า ตายาย หรือพ่อแม่นะครับ โดยที่นักเรียนนะครับ ชุมชนของนักเรียนชื่อว่าอะไรนะครับ อย่างเช่น ชุมชนสันติสุขนะครับ ประวัติความเป็นมาของชุมชนของนักเรียนเป็นอย่างไรนะครับ เอาแบบโดยสังเขปนะครับ แบบย่อๆ หลักฐานที่เกี่ยวข้องในการสืบค้นข้อมูลนะครับ เช่น การสอบถามจากผู้รู้ และผู้สูงอายุในชุมชน และได้สำรวจบริเวณชุมชนจากการบอกเล่านะครับ ในครั้งนี้นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนได้สืบค้นประวัติไว้ก่อน เมื่อโรงเรียนเปิดนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนมาเล่าให้เพื่อนๆหน้าชั้นได้ฟังว่าชุมชนของนักเรียนมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการหมั่นทบทวน บทเรียนอยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ฝากไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ